น้องแมวเจออะไร น้องแมวเราเจออะไร หน้าตาตื่นเลยค่ะ เหมียว เหมียวเจอใคร น้องแมวออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ แมวก็จะแอบดูตรงหน้าต่างค่ะคุณผู้ชม แมวจะดูว่ามีศัตรูตัวไหนบ้างไหมนี่เขาก็จะขึ้นกล่องสูงๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาแอบดูซิว่ามีใคร ช่วงนี้หูตั้งเลย บางทีช่วงตอนเย็นๆก็จะมีหมามาวิ่งนะคะ หมามาวิ่งอยู่ในซอยแมวก็จะตกใจ ใช่ไหมน้องแมว ดูหางตั้งเลย ขนลุกชูชันเลย โอ้ยไม่ใช่ ดูสิดูสิ ว้าว น้องแมว น้องแมวกลัวเหรอ มุมประจำมุมโปรดของน้องแมวค่ะ แมว แมวเห็นอะไร ไปดูสิน้องแมวเห็นอะไรเนาะ